ป้ายยาขวดใส่เครื่องปรุงที่มันน่ารักตะมุตะมิ minimal and cozy ได้ feel อบอุ่นไปด้วยนะคะ ในคลิปจะมีทั้งหมด สาม แบบ แบบแถวบนจะเป็นแบบก้านยาว ตัวริมทั้งคู่เนี่ยมันจะเป็นผิวตรงฝามันจะเป็นผิวด้านๆหน่อย อันกลางจะเป็นผิวมันเงานะคะ ตรงฝา ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบก้านสั้น ก็จะเป็นผิวเงาทั้งหมด คือใช้ดีทุกแบบเลยนะคะ แล้วก็ตัวชั้นวางเครื่องปรุงนี้จะเป็นไม้สักเคลือบเงาแบบสองชั้น ร้านที่เราสั่งเนี่ยงานดีงานละเอียดมาก แล้วแพ็คส่งอย่างดี แล้วข้อดีของงานร้านนี้เนี่ยคือเขาเป็นขอบมน ผิวเรียบไม่มีเสี้ยนเลย เราสั่งมาหลายอย่างมากๆ คือประทับใจ ทุกแบบเลยร้านนี้ เราจะทยอยมารีวิวเรื่อยๆนะคะ ในลิงก์ในตะกร้าในรหัสได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ